สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่คลิปเป็นสตาร์แล้วก็มอสายคอร์สจากชุด S S P ศูนย์ สอง นะครับ deck นี้จะเป็น deck สมดุลสุดแล้วเออครับสมดุลสุดแล้วนะครับมาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างมาดูเถอะ ต่อไป monster size สาม monster ใส่น้อยนิดหน่อยนะครับ ไซส์สามไปได้ไซส์สามจากชุด S P T ศูนย์ สี่ ก็ไปย้ายเป้ามาตีข้างนี้ครับต่อไปจากชุด S P S S P ศูนย์ สอง ก็ไปเป็น buddy แรกของเรานะครับ ก็ คอจอดรอบได้โดยไม่ต้องจ่ายโดยจ่ายออกคอร์สสับตำแหน่งนะครับ แล้วก็จากชุด S P T ศูนย์ เจ็ด ก็เอาไว้เล่นเป็นเวสเซตจากชุด ของใหม่นะครับ มันใส่ไปเนี่ย คือรับเทคให้คอร์สได้นะครับ ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ สาม ก็ เมื่อตีหากเรามี อ๋อหรือบอกกับเทคนิคก็รู้อยู่แล้วอ้าวถ้าไม่รู้ก็เมื่อการนี้โจมตี หากมี หากเรามีตัวของคาร์ดสามใบหรือมากกว่านำการ์ดหนึ่งใบชัดเกตฮิวหนึ่งจวนหนึ่งจบเมื่อ เมื่อ final phase เราขึ้นมือนะครับไปนี้ก็ เอาไว้ตีเพิ่มฟาร์มด้วย ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ หนึ่ง หายากแล้วนะครับ ลงมาช่องซ้ายหากเรามีมังกรฟ้าในสนามเราชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งใบนะครับตัวฟาร์มอยู่แล้ว ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ เจ็ด ก็ตัวไปหาเวสเซตนะครับ คือให้หาเวสเซตก็ว่า เทคนี้บอกว่าช่องซ้ายขวาเท่านั้นที่ลงได้ ถ้าช่องลงช่องกลางก็ใช้เทคไม่ได้นะครับ ต่อไปจากชุด S S S P E ศูนย์ สอง นะครับ ไปนี่ก็ใช้สามารถตี Final Phase ได้นะครับ แล้วตัวเองก็อยู่ลดกลับไปไซส์หนึ่งกลับไปไซส์ศูนย์ด้วยนะครับ ถ้าสุด ถ้าเราสงสัยเทม ดีมูฟด้วย ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ เจ็ด ก็ไว้ลดค่าคอร์สของ มังกรทรงฟ้าใบอื่นนะครับ ถ้าไม่หมดใส่มันเท่านี้ ต่อไปเวทมนต์มั่ง ต่อไปเวทมนต์ไปนี้จากชุด S P T ศูนย์ สี่ ใส่สี่ก็ไปหาของหาคอร์สและไอเทมสองใบ ขึ้นมือนะครับ ต่อไปเวทเซตสองแบบนะครับ ไปได้จากชุด S P T ศูนย์ สาม ก็เทคนี้ เอาไว้เล่นคอร์สล่าง ลากอสแล้วไว้ใช้ให้เทคกันมันนะ คือให้รับเทคคอสามารถของคอร์สที่อยู่การที่อยู่ในโซ่อะ การนั้นได้ถือว่าเป็นคอร์สความสามารถด้วยไอเนี้ยเก่งเพราะว่าไปตัวให้ตัวเสิร์ฟให้นะครับ ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ หนึ่ง วันนี้ก็เห็นเพื่อนลงมา ชาร์จฮิวหนึ่งจูหนึ่งนะครับเทละครั้งก็ไปการยกเลิกใส่เฟสเซตสองแบบนะครับ ต่อไป ไปเก็บวงกองจากชุด S P T ศูนย์ เจ็ด ก็ไปเก็บวงกอง ก็เจอฉุกเฉินนะครับ ต่อไปจากชุด S U B ศูนย์ สี่ ก็ถอดโซ่เปิดสามหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลงเกตเทละครั้งนะครับประมาณนี้ ต่อไปจากชุด S S P ศูนย์ สอง นะครับ ไปนี้ก็ ก็ไว้สลับตำแหน่งแล้วก็ หยิบของจากหลอกขึ้นมือนะครับ ไปนี้ก็ไปตัวสำคัญอยู่แล้ว ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ หนึ่ง S P T ศูนย์ หนึ่ง ผู้ผิด คือไปจับได้ห้ามลุกนะครับ ใบนี้ก็หายากด้วย ต่อไปจากชุด S U B ศูนย์ หก ก็ ใบนี้ก็ข้อคอก็ใส่ได้ทุกเด็กทับเบิลลากอนเทนเดอร์หรือสตาร์คอสามารถนำหนึ่งใบ สนามเราสองใบลงหลอกจากนั้นจั่วหนึ่ง และห้าไซส์สามทุกใบได้บวกหนึ่งบืนบวกคลิกก็ตัวนั้นที่เป็นย้ายเป้าถือว่าไซส์สามเหมือนกันนะครับ ต่อไปเวทมนต์จากชุด S P D S P T ศูนย์ S P T ศูนย์ หนึ่ง หรือจะ S P T ศูนย์ สี่ ก็ ก็เปิดสี่จ่ายเลือดเปิดสี่สองเอา ไอเทมหรือ monster รวมไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือลง gauge นะครับ ไปตัวฟาร์ม ไป buddy box จากชุด S P T ศูนย์ สี่ หรือ promo ก็ การ การยกเลิกตี การ เตียดนะครับ ต่อไปเวทจากชุด S T T ศูนย์ สอง ก็ก็จ่ายสองฮิวหนึ่งจั่วสองนะครับ จากชุด X C B T เอ้ย X C P ศูนย์ สอง ก็ถอดโซฮิวหนึ่งจั่วหนึ่งจั่วสองนะครับ จะหรือไม่ก็จะชุด S S P ศูนย์ สาม ก็ได้นะครับ ก็มี หรือไม่ก็จะ D F ศูนย์ สาม หรือจะไม่ได้ว่า F เท่าไหร่แล้วต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ หนึ่ง ก็ไปยกเลิก อ่าไป การทำลายการยกนะครับทุกไปได้บวกสามพันด้วย ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ หนึ่ง ก็ ก็ชาร์จสองฮิวหนึ่งตัวสองนะครับ ต่อไปจากชุด S P T ศูนย์ สอง ด้วยเช่นกัน คือจั่วจำนวนสนามเรานะครับ เฉพาะเป็น monster ไม่ใช่ item นะครับเหตุผลใส่มาเท่านี้แหละ ต่อไป item ใส่สองแบบ แน่นอนว่าเราใส่ item นี้ดีกว่า เพราะว่า เราก็ไม่ใส่ item ที่ใส่ลากอน ลากอตแต่เราใส่ item นี้เพราะว่าเทคนี้ก็ดีจะชุด S P T จุดสี่ ประมาณนี้ โอเค ขออภัยพอดีรีบนิดหน่อยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเปิด